ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรเพลิงไหม้อีกแล้วนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ แต่ว่าเกิดขึ้นในแต่ละครั้งความเสียหายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวค่ะ เพราะว่าห้องมันติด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 กัน อย่างเหตุการณ์ครั้งนี้เสียหายไป ห้าสิบ ห้องนะคะ มูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม ช่วง ห้าทุ่มเมื่อวานนี้เกิดเพลิงไหม้นะคะ ภายในตลาดนัดสวนจตุจักรโครงการ สิบเจ็ด ค่ะ ห้องต้นเพลิงเป็นร้านขายกระเป๋าสาน ก่อนที่จะลุกลามไปถูกร้านค้าข้างเคียง อย่างที่บอกว่าห้องมันอยู่ติดติดติดกันนะคะ จำนวนร้านค้าที่เสียหายไปตอนนี้ก็คือเกือบเกือบห้าสิบ ร้านค้า พื้นที่มากกว่า สองร้อย ตารางเมตร ความเสียหายไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งหลังเพลิงสงบมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้ บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันมีไฟฟ้าลัดวงจรแถวแถวหอนาฬิกามันจะเกี่ยวกันไหม แต่ว่าอีกบางส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่น่าจะใช่นะ เพราะว่าห้องต้นเพลิงกับจุดที่มันเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเนี่ยมันอยู่ห่างกัน แต่ถามว่ากังวลไหมก็กังวลละค่ะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตอนไหนก็ได้ค่ะ
ใจเสียเลยค่ะ อยู่ตะตุ่มเลยใจใจนี่ร่วงหายหมดเลยเอ่อมันมีโอกาสที่จะเกิดเหตุตลอดเพราะว่าสายไฟเขาเยอะแผงค้าเขาเยอะ ทีนี้บางเส้นก็อาจจะใหม่บางเส้นก็ไม่แน่ใจว่าอายุการใช้งานกี่ปี แต่ส่วนมาก เส้นนี้ก็ดูจะเป็นเส้นใหม่หมดเลย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยืนยันพบจุดที่น่าจะเป็นต้นเพลิงแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆจุดนี้มันน่าจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย แต่ว่ากล้องเสียหายจากเพลิงไหม้ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บหลักฐานที่ได้ในจุดเกิดเหตุไปตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรกันแน่ค่ะ
จุดเกิดเหตุแล้วนะครับแต่ว่าสาเหตุจริงๆนะครับสาเหตุจริงๆอาจจะต้องเอา วัตถุพยานนะครับ พวกกล่อง ไฟฟ้านะครับหรือสายไฟฟ้านะครับที่เราคิดว่าเป็นต้นเพลิงต้นเหตุเนี่ยนะครับไปทำการตรวจสอบนะครับยังไม่พบ สิ่งผิดปกตินะครับในเรื่องของการวางเพลิงครับ
ด้านผู้อำนวยการสำนักงานเขตจตุจักรบอกว่าตั้งแต่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการปรับปรุงเรื่องของการรักษาความปลอดภัยมาโดยตลอดนะคะ เปลี่ยนสายไฟที่มันเก่าแล้ว มีการตรวจเช็คเป็นวงรอบ แล้วก็จัดเจ้าหน้าที่เดินสำรวจเป็นระยะระยะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าหากว่าร้านไหนจ้างช่างมาเปลี่ยนสายไฟ ก็ต้องให้การไฟฟ้ามาตรวจรับรองด้วย ส่วนเรื่องของการเยียวยาเบื้องต้นจะมอบให้รายละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท พื้นที่ไหนที่ไม่เสียหายก็คาดว่าจะ เปิดให้บริการได้ในวันศุกร์นี้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ